โชคดีมากเดชะบุญขายังไวนิดนึงเอ้ยเรารู้ตัวเร็ว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่เวปค่ะในช่อง Web and Praew นะคะ คือพี่ Praew เขาล่าสุดมันมีชื่อซ้ำกันเยอะเนาะพี่ Praew เขาเลยไปดูว่าเราจะไปงั้นเราเปลี่ยนชื่อไหมอ่ะก็เลยอ่ะเราลองเปลี่ยนชื่อดูเป็น Web and Praew นะคะ ในช่องนี้ก็คือมันก็มาจาก WP-diary แหละ แต่เพียงแค่ว่าเวลาไป search WP-diary แล้วอ่ะก็จะเป็นช่องอื่นๆด้วยพี่ Praew เลยอ่ะเป็น Web and Praew แล้วกันเผื่อจะได้หากันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าพี่มีโครงการเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยาก็คือพี่แบบมีความใฝ่ฝันว่าอยากพูอัพได้ เป็นคนพูอัพไม่ได้เลยตั้งแต่เด็กจนโต ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนพี่พยายามฝึกพูอัพมาตั้งแต่เดือน 1 จนถึงเดือน 8 ฝึกเองอะ่ะก็เหมือนยังไม่ได้ก็เลยลองมาเปลี่ยนแนวไปค้นเจอใน YouTube เขาบอกว่าเขาจะสอนให้เราสามารถพูอัพได้ภายใน 22 วันเฮ้ยพี่ก็บอกว่า 8 เดือนก็ฝึกมาแล้วเพิ่มไป 22 วันมันจะเป็นอะไรปะวะอย่างเงี้ยก็เลยเข้าไปศึกษาดูค้นพบว่าอ๋อมันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง ซึ่งพี่ว่าจริงๆแล้วมีบาร์คู่ที่เป็นบาร์ตั้งพื้นด้วยนะ แต่พอลองดึงพูอัพแบบแนวนอนแล้วอะรู้สึกว่ามันโยกเยกแล้วก็คิดว่าไม่ปลอดภัยก็เลยอ่ะเปลี่ยนใหม่แล้วกัน ใส่อุปกรณ์ชัดๆเปลี่ยนใหม่แล้วกันก็อ่ะไปดูว่ามันมีอะไรบ้างก็ไปเจออีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่เขานำเสนอไอ้เจ้าห่วงออกกำลังกายแบบยิมนาสติกอะที่มันสามารถปรับระดับได้ ซึ่งมันกลายเป็นว่าเราจะค่อยๆฝึกจากสูงค่อยๆแนวราบแนวราบแนวราบมันก็คือเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ พี่ก็มองว่าก็ดีนะมีอุปกรณ์นี้ก็เลยไปหาใน Shopee เว้ยเจอชื่อมันยาวมาก ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันแน่แต่จะอ่านให้ครบแล้วกันนะคะ ชื่อของเขาคือบ้านห่วงออกกำลังกายไม้เบิร์สห่วงยิมนาสติกการออกกำลังกาย strength แหวนหัวเข็มขัดแบบปรับได้สายรัดฟิตเนสเฮ้ยมันเป็นชื่อนี้จริงๆนะเว้ย ไม่มั่วนะมันเป็นชื่อนี้จริงๆแต่พี่คิดว่านะโดยรวมแบบสั้นๆมันก็คือการออกกำลังกายแบบห่วงยิมนาสติกเป็นแบบเข็มขัดปรับสายได้ อันนี้พี่คิดว่าชื่อมันไม่ใช่ชื่อเฉพาะนะแต่หมายถึงว่าชื่อที่ทำให้เรานึกภาพออกมันจะประมาณนี้ ก็คือในร้านเนี่ยเขามีอยู่2แบบก็คือเป็นแบบที่เป็นห่วงดำๆพลาสติก แล้วก็เป็นแบบไม้เบิร์ชแน่นอนตามชื่อร้านเขาเป็นลายไม้สวยๆอะไรเงี้ยด้วยความที่งบน้อยแล้วก็พี่แพรก็บอกว่าเธออุปกรณ์ออกกำลังกายเธอเยอะมากแล้วนะก็เลยซื้อแบบถูกมาก็คือซื้อแบบพลาสติกมานะคะ ซึ่งซื้อแบบพลาสติกมาในราคา358 บาทประกอบไปด้วยห่วง2อันแล้วก็เข็มขัด2เส้นนะเป็นเซตเดียวกัน358 บาทรวมส่งใน Shopee นะจ๊ะคราวนี้ก็สั่งซื้อไปเว้ยพอสั่งซื้อมาเสร็จเฮ้ยเขาส่งเร็วมากแบบ 2-3 วันถึงบ้านแล้วอันนี้อาจจะเป็นเพราะพี่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ห่างไกลถ้าพื้นที่ที่ห่างไกลก็อาจจะต้องบวกเวลาเพิ่มอีก 2-3 วันแต่ของพี่รู้สึกประทับใจว่าเขามาเร็วมากคราวนี้พอได้ของมาปุ๊บพี่ก็ unbox ทันทีเลยเว้ยแล้วก็ตกใจเพราะว่าในกล่องมีแค่ห่วง2อันและเข็มขัด2เส้นจริงๆ จริงๆไม่ใช่ความผิดเขานะแต่เป็นความผิดเราที่พี่ไม่รู้เลยว่าอ้าวแล้ววิธีการใช้มันอะเป็นคนชอบอ่านคู่มือ เป็นคนชอบอ่านคู่มือการใช้งานมาก แต่ไม่มีทำอย่างไรก็พยายามไป search หาข้อมูลเว้ยก็ไม่ค่อยมีใครบอกเรื่องการใส่อีสายคล้อง วิธีการปรับสายอะไรมันหาไม่เจออาจจะเป็นพี่ว่าพี่ใช้คำไม่เจอหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ ถ้าใครมีวิธีการใส่สายที่มันถูกต้องแชร์กันมาข้างล่างได้เลยนะ เพราะว่าพี่ไม่รู้จริงๆเว้ยหาไม่เจอ พอเราไปสังเกตไอ้เจ้าตัวสายอะเข็มขัดก็คิดว่ามันอาจจะมันง่ายเกินกว่าที่เขาจะมาทำคู่มือละมั้ง เพราะว่ามันอุปกรณ์มันไม่ได้มีกลไกอะไรเลย มันแค่มีตัวแงบใครเคยใส่เข็มขัดที่มันไม่ต้องเจาะรูบ้างอะที่มันเป็นเชือกไนลอนอะมันก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คือ เปิดไว้ใส่สายเข้าไปปรับให้ได้ระดับที่เราต้องการแล้วก็ปล่อยมันให้มันงัดไปก็คือเสร็จนะคะ คราวนี้พี่ก็เลยมาดูว่าอ่ะแล้วเชือกมันเป็นยังไง เชือกเนี่ยมันมีความกว้างของมันประมาณ 2.5 เซนติเมตรเนาะ แล้วก็ยาว 450 พี่มองว่าเขาน่าจะคำนวณมาแล้วให้เราแบบม้วนอย่างน้อย 2 รอบในการพันได้อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ห่วงของเขาที่พี่เว็บได้เป็นไม้พลาสติกอะมีน้ำหนักนะ ไม่ก้องแก๊งกระหลงปง ไม่ได้รู้สึกว่าข้างในเป็นพลาสติกกลวงๆอะข้างในอาจจะเป็น ไม้แล้วก็เคลือบพลาสติกอีกทีก็ได้ เหมือนอาจจะเป็นไม้อัดเลยแล้วไม่รู้แต่มันคือหนักๆ แล้วก็ตัวพลาสติกข้างนอกอ่ะที่เป็นเคลือบไว้มันจะด้านๆ มันทำให้มือเราไม่ลื่น จับถนัดมืออยู่นะ ไม่ได้ห่วงใหญ่เกินไป แต่ต้องบอกว่าห่วงมีน้ำหนักก็ต้องระวังนิดนึง ตอนแรกอ่ะที่แขวนเสร็จแล้วอ่ะหน้ากระแทก <laughs> เจ็บนะ คราวนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการประกอบแบบ DIY ด้วยตัวเองคิดเองนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นวิธีการใส่ที่อาจจะไม่ได้ถูกต้อง เพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าวิธีที่ถูกต้องมันคือยังไง แต่อันนี้เป็นวิธีที่ใช้แล้วมันไม่เกิดอุบัติเหตุนะจ๊ะ ก็คือหนึ่งเลยเราแกะออกมาให้หมดแกะไอตัวเข็มขัดออกมายาวเลยแล้วก็จับไอ้ด้านห่วงไว้กับตัว แล้วก็พาดไอตัวสายยาวๆอ่ะกับบาร์โหน คือของพี่อ่ะมันไม่มีที่สำหรับแขวนได้เลย คือบ้านอะไรเงี้ยน่าคิดว่าน่าจะรับน้ำหนักพี่ไม่ไหว พี่ก็เลยมีบาร์โหนใช่ไหมก็เลยใช้บาร์โหนนี่แหละเป็นตัวหลักแทน พาดไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีปลายที่เป็นหัวเข็มขัดอยู่กับพี่ ปลายที่เป็นสายอยู่ด้านหลังของบาร์พูอัพแหละช่วงเวลานี้แหละพี่ก็จะใส่ห่วงไม้ของพี่เอาเชือกปลายตรงนั้น ลอดห่วงมาไว้ ก็กลายเป็นว่ามันก็จะมีเข็มขัด มันจะมีปลายสายเชือก แล้วมันก็จะมีห่วงอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วพี่ก็จะเปิดหัวเข็มขัดเว้ยแล้วก็เสียบไอ้ปลายอ่ะขึ้นมาข้างบน มันก็เข้าสู่ช่วงปรับระดับแล้วล่ะว่าพี่ต้องการจะให้ห่วงเนี้ยอยู่สูงระดับไหน พี่ตอนนี้ฝึกอยู่ตอนที่ห่วงมันน่าจะต้องประมาณระดับอกอ่ะก็คือดึงขึ้นมาปรับให้อยู่ในระดับอกเสร็จแล้วนะ กดปล่อย คราวนี้กดปล่อยปุ๊บ เชือกมันก็จะถูกรัดไว้เรียบร้อยแล้ว ไปดูหลาย ๆ อันเขาก็จะทำแค่อันเดียวนะ แต่พี่ลองอันเดียวแล้วมันไม่ได้ว่ะ งับรอบเดียวอ่ะมันไหล ก็อาจจะน่าจะใส่ผิดหรืออะไรก็ไม่รู้แหละรู้แต่รู้แค่ว่ามันไหล คราวนี้ก็ด้วยความที่มันไหลอยากจะปลอดภัยด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะเอาเชือกที่เหลือยาวๆเนี่ยพันไปอีกรอบนึงแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยกระบวนการเดิมทำแบบนี้พี่ทำได้ประมาณ 2 รอบ แล้วมันก็จะสุดปลายแบบดึงได้พอดี พอ 2 รอบทำแบบนี้ปุ๊บมันก็จะใช้ได้ไม่เลื่อนไหลไม่หลุดพี่ทำแบบนี้กับ 2 ห่วงเลย ก็เสร็จเรียบร้อยในการติดตั้งนะจ๊ะคราวนี้พอมาพูดถึงเรื่องการใช้งาน อันนี้ต้องดอกจันก่อนนะคะพี่เว็บอะอย่างที่บอกทำกับบาร์พูอัพแต่การใช้กับบาร์พูอัพมันก็จะต้องมีการปรับสมดุลให้ถูกต้องด้วย เพราะว่าในตอนแรกพี่ก็คือ เด๋อๆอ่ะใส่เสร็จแล้วเอ้ยแน่นและแน่นหนาดีใจอยากจะเอนตัวลงไป ฝึกพูอัพแบบแนวนอนทันทีบาร์พูอัพพี่หงายหลังมาเด้อคือมันกลายไปว่าด้วยความที่จุดสูงถ่วงของพี่อ่ะมันอาจจะเยอะเกินไปคือพี่น้ำหนักเยอะเนาะมันกลายเป็นว่าบาร์แทนที่มันจะเกาะกับพื้นมันเกาะไม่ไหวมันก็คือหงายเงิบโชคดีมากเดชะบุญขายังไวนิดนึงเอ้ยเรารู้ตัวเร็วเราก็เลยเอาขามายันด้านหลังมันก็ทำให้บาร์พูอัพกลับไปที่เดิมอันตรายนะมันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ต้องปรับสมดุลในการเอาขายื่นไปด้านหลังของแท่นพูอัพด้วยให้แรงดึงของพี่ตกลงมาอยู่ในแนวดิ่งเพราะว่าในรอบแรกแรงดึงของพี่มันเป็นแนวเฉียงใช่ปะเพราะว่าอย่างที่บอกนะบาร์พูอัพอยู่ตรงนี้ใช่พี่ยืนตรงนี้พี่ยืนตรงนี้เสร็จแล้วตั้งใจว่ามีไอ้เจ้าบาร์หัวนี้ปุ๊บอยากจะเอียงลงมาแล้วก็แบบดึงตัวกลายเป็นว่าไอ้บาร์ตรงนี้มันไม่อยู่ยั่งยืนยงให้พี่ใช้น้ำหนักมันมีได้มันก็กลายเป็นว่าพี่ก็ต้องยื่นขาออกไปทะลุด้านหลังให้แรงดึงมันเป็นแรงตรงแทนมันก็เลยสามารถใช้บาร์พูอัพได้ดังนั้นพี่มองว่าไอ้เจ้าสายบาร์ห่วงโหนยิมนาสติกเนี่ยมันจะต้องพันกับสิ่งที่ค่อนข้างแข็งแรงยกตัวอย่างพี่เว็บเคยเห็นรุ่นพี่ของพี่เขาใช้อยู่ตรงสวนสาธารณะตรงสวนลุมที่มันจะเป็นเหมือนมีบาร์โหนมี ที่สำหรับพูอัพมันต้องดูว่าอะไรที่มันแข็งแรงที่มันพอที่จะรับน้ำหนักกับเราได้บ้างอย่างพี่ว่าถ้าซื้อมาโดยที่ไม่มีไอ้เจ้าบาร์โหนพูอัพอันนี้ก็ไม่รู้จะไปแขวนกับอะไรเลยนะไม่มีอะไรที่มันสามารถแขวนได้เลยอะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคำนึงในการมีอันนี้คือหนึ่งเลยสถานที่ว่าเรามีสถานที่สำหรับการใช้เจ้าอันนี้แบบปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็สองต้องบอกว่าต้องศึกษาข้อมูลนิดนึงแล้วก็ต้องลองว่าการพันแบบไหนที่จะไม่ทำให้เชือกมันไหลเพราะมันอันตรายนะถ้าหากว่าเราอะพูอัพแบบแนวนอนแล้วเราไม่ได้มี safety ของตัวเองหรือว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์นี้มันไหลอะมันก็อันตรายนะพี่มองว่ามันก็ลงไปกระแทกได้ฉะนั้นก็อย่างที่บอกแนะนำให้ทดลองก่อนก็คือพอติดตั้งเสร็จปุ๊บลองกระตุกมันลงมาดิ1 2 3หรือว่าใช้น้ำหนักตัวเราโกดลงมาเยอะๆว่ามันไหลไหมถ้ามันไม่ไหลพี่ก็มองว่าใช้ได้แต่ถ้าหากว่าใครมีวิธีที่ถูกต้องแชร์มาด้านล่างได้เลยนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าวิธีที่ถูกต้องมันเป็นยังไงโอเคก็จบกันไปแล้วนะสำหรับไอ้เจ้ารีวิวอุปกรณ์ออกกำลังกายชิ้นใหม่นี้ของพี่เวฟนะคะถ้าหากว่าจบ โครงการ22วันเพื่อฝึกพูอัพจาก0ไป1ของพี่เสร็จแล้วเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มเติมแล้วกันนะคะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์หลักในการทำภารกิจนี้ของพี่เลยทีเดียวนะจ๊ะโอเคจบแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบาย